สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่ KraSuay จ๋า Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่กระสวยก็จะมารีวิวกิจกรรม ร้านค้าโมโค่นะคะ แล้วก็กิจกรรม สาม ปี FreeFire นะคะ FreeFire เราก็เข้ามาสู่ปีที่ สาม แล้วนะคะ วันนี้นะเดี๋ยวตอนแรกพี่กระสวยจะขอเป็นอัปเดตกิจกรรมร้านค้าโมโค่ก่อนนะ ดำดิ่งโลกใต้พิภพนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าหน้ากิจกรรมกันเลยจ้า ก็เป็นกิจกรรมร้านค้าโมโค่เช่นเคยนะคะ ก็จะให้เลือกของที่เราชอบ สอง ชิ้น เออ พี่กระสวยก็จะเลือกเป็น skin น้องโลโบละกันนะคะ รางวัลพิเศษ เดี๋ยวเลือกเป็น แล้วก็รางวัลใหญ่ก็จะเลือกเป็นชุด ชุดแรกนะคะ เพราะว่าชุดอื่นนี้มีครบแล้วนะคะ แล้วก็ รางวัลพิเศษจะเลือกเป็นน้องโลโบเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ สำหรับร้านค้าโมโค่เนี่ย กิจกรรมเนี้ยเราจะหมดกันไปเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกของที่เราชอบต้องการ สอง ชิ้น แล้วเสร็จแล้วเราก็กดตกลงนะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นเซตรถ ริปเปอร์นะคะ แล้วก็ skin น้องโลโบเนาะ เริ่มแรกที่ เก้า diamond นะคะ น่าจะออกเป็นพวก skin ปืนอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะ ค่ะ ออกเป็น skin ปืน เอ เอ็น ไฟนะคะ แล้วก็มาที่ สี่สิบเก้า ค่ะ อ่า เป็นกล่องสุ่ม ยู เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จ้ะ เป็นตั๋วสุ่มปืนนะคะ แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อ่า skin น้องโลโบออกที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ สามเก้าเก้า อันนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตั๋ว diamond อ่ะ ได้เป็นตั๋ว diamond ไปนะคะ แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ชุดสุดท้ายชุดใหม่เนาะ Rose Ripper นะคะ Rose Ripper นะ Rose Ripper ก็คือสีกุหลาบแดงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูชุดกันนะคะ ชุดเขาก็จะเป็น อ่า ผมสั้นนะ มีหน้ากากนะ แต่ว่าทุกอย่างจะแยกได้นะคะ เดี๋ยวกดเปิดเนาะ ก็จะมีผมสั้น มีหน้ากาก มีเสื้อ มีกางเกงและรองเท้านะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะคะ หมุนดูก็เสื้อพี่ก็สวยชอบนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบหน้ากากเท่าไหร่ ทรงผมก็ดูน่ารักสดใสดีนะคะ แต่แบบดูห้าวๆนิดนึงเนาะ ทรงผมเป็นสีดำนะคะ หน้ากากจะเป็นสีแดงเนาะ เข้าชุด แล้วก็เสื้อนี้พี่ก็สวยชอบนะ เพราะว่า ข้างหลังเนี่ยเหมือนมีเป็นตาสัญลักษณ์ด้วยนะ อันนี้สวยนะ Rose Ripper นะคะ ซ่อนเกาะนะคะ เสื้อซ่อนเกาะ แล้วก็กางเกงก็จะเป็นเหมือนกางเกงสูทยาวขายาวนะคะ แล้วก็รองเท้าสีดำนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วน skin น้องโลโบอันใหม่ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เข้ากันกับชุด เข้ากันกับชุดเลย ก็คือชุดรถริปเปอร์นะคะ ก็คือได้กับ skin น้องโลโบชุดนี้ก็คือเข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวลองลองไปดูกันว่าน้องน้องโลโบกับชุดเขาน่าจะสวยยังไงเนาะ เราไปดูกันจ้ะ ก็เข้าชุดกัน match กันดีนะคะ ค่อนข้างที่จะทำออกมาดีเลยนะคะสำหรับชุดอันนี้เนาะ แต่พี่ก็ส่วนตัวพี่ก็สวยไม่ค่อยชอบหน้ากากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชอบเสื้อเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบตรงที่ว่าทุกอย่างแยกกันได้เนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูกิจกรรม สาม ปี Free Fire กัน สาม ปี Free Fire กันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ ของรางวัลฟรีเพียบเลยค่ะ เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวเราลองเข้ากดไปที่หน้าเลขสามนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ ก็เนี้ยค่ะ ก็จะมีให้กดรับของรางวัลแต่ละวันนะคะ นี่ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ตาม quest ที่เขาให้เราทำเนาะ แล้วก็จะมีกดรับของนะคะ ก็คือถ้ารับได้ก็จะเป็นกล่องกล่องเหมือนของขวัญสีแดงนะคะ อย่างวันนี้พี่ก็สวยเล่นจัดอันดับไปเนี่ย ก็จะได้ ได้ ได้โทเค็น เอ่อ โทเค็น rank นะคะ แล้วก็บัตร rank ไม่ลดด้วย สีม่วงนี่คือบัตร rank ไม่ลดนะ เนี่ยค่ะ บัตร rank ไม่ลด สีม่วงได้มาหนึ่งใบ แล้วก็จะมีโทเค็น rank ได้มาหนึ่งร้อยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนให้กดของขวัญเนาะ ถ้าเราทำ quest เสร็จอันนี้ก็จะได้เป็น เอ่อ skin รูปแล้วก็ skin พื้นหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือให้กดที่กล่องขวัญสีแดงถ้าเราทำ quest เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปี สองปี สามปีเนาะ ก็คือเป็นความทรงจำปัจจุบัน แล้วก็จะมีให้สำรวจ ก็คือจะมีให้เล่นกิจกรรมสำรวจเนาะ ก็จะรับพวกตั๋วพวก เอ่อ จิ๊กซอว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีให้เก็บแคปซูลเนาะ สีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ นี่เนาะ นี่แคปซูล แคปซูลสีฟ้าเนี่ยจะหาได้ใน map ที่เราลงเล่นนะคะ นี่ ถ้าเป็นแคปซูลพิเศษสีทองก็จะได้ skin รถด้วย อันนี้คือรางวัลใหญ่สุดของเขานะคะ ก็จะเป็น skin รถ มีกระเป๋า มีตั๋ว diamond ตั๋วอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งหายากมากนะ อันนี้พี่กระสวยยังไม่เจอนะคะ ส่วนถ้าเป็น เอ่อ ที่เก็บ item สีฟ้าเนี่ยก็คือจะเนี้ยจะเจอบ่อยนะ แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมที่ยังไม่เปิดอีเวนต์นะคะ ก็คือจะเปิดวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ยังไม่มี ยังไม่บอกว่าคือกิจกรรมอะไรนะ แต่ว่ารับรองว่ากดรับของขวัญฟรีนี่คือถือว่าคุ้มแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรม สาม ปี Free Fire นะ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ตอนแรกพี่ KraSuay ก็คืองงว่า เอ๊ะ เราไปกดแลกของ เอ่อ โทเค็นที่ไหนเนาะ เพราะเราได้ ได้เหมือน เอ่อ ไอเทมสีฟ้ามาอย่างเงี้ย เราไปกดรับที่ไหนนะคะ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวพี่ KraSuay ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับยอดไลค์ยอด subscribe นะคะ ยอดติดตามเนาะ ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปรีวิวโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ดูนะคะ ว่าจะเล่น Free Fire โกงขนาดไหนนะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ